สวัสดีครับพบกับป๋อมือโปรอีกแล้วนะครับผมบอกแล้วว่าขอมาผมจัดให้เลยนะครับ ขอมาผมจัดให้เลยสำหรับลูกค้าที่อยู่ใน YouTube นะครับ ช่องป๋อนะครับ มาเดี๋ยวป๋อจัดให้อยากได้นิสสันมาร์ชนะครับรถเล็กๆ กระทัดรัดนะครับ มาหาป๋อเลยนะครับ ราคาแสนกว่าบาทนะครับ ลูกค้าไม่จับไม่มาดูนะครับ ไม่มาจองเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับนะตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ดีพรรณรัตน์1999 นะครับผมใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทาง YouTube ให้ป๋อด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวรถกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้เป็นนิสสันมาร์ชนะครับ 1.2 ตัว E ปี 2013 นะครับ มาพร้อมกับสีขาวเลย ที่เขาเรียกกันว่าเนี่ยมองดูอ่ะ มันเป็นตัวเด่นเลยนะ คือมองปุ๊บก็มองเขาเหมือนมินิคูเปอร์แต่ไม่ใช่ มันเป็นมินิมาร์ทนะครับ มินิมาร์ทโอ้โหคุยเล่นอีกแล้วนะครับ ใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมนะ อย่าลืม มาพร้อมกับชุดแต่งหล่อๆเลยนะครับ ชุดแต่งหล่อๆ ได้เป็นสีขาวมุกสวยๆเลยนะครับ คาดกับดำนะครับ ให้ดูเลยติดโป่ง อันนี้คือโป่งของเขาเนี่ยติดมานะ มาแบบนี้เลยเป็นชุดแต่งของเขาสวยๆเลย แค่ขนาดล้อเนี่ยก็คือหลายบาทแล้ว เอาง่ายๆคือลูกค้ามาจับมาจองเนี่ย ไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นมือจับโครเมียมนะครับ จะติดกันสาดให้เรียบร้อย สเปคโหลดให้เรียบร้อยแล้วทรงสวยๆเลย เอาง่ายๆ เอาไปขับแล้วไม่มีกระด้างนะครับ นิ่มย้วยอย่างเดียว และบอกได้เลยว่าออกรถได้ทุกอาชีพแน่นอนไปเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยว แล้วก็อันเนี้ยทรงของเขาเนี่ยข้างหลังเนี่ยดูกว้างมากใส่สเกิร์ตแล้วดูหล่อดูดุมากนะครับ จัดท่อซิ่งให้หนึ่งใบเลยเป็นท่อของพี่น็อต นะครับ ท่อของพี่น็อตเลยนะครับ ตัวนี้ได้ข่าวว่า ชุดใหญ่เลยนะ แต่ผมไม่รู้ว่าอะไรคือชุดใหญ่ เห็นพี่ๆเขาบอกกันว่าชุดใหญ่ชุดใหญ่อยากดูหรือยังไปสำหรับใครที่สายบันเทิงที่เอาไปไว้ใช้งานและชอบฟังเพลง จัดเป็นชุดเครื่องเสียงชุดใหญ่ให้เลยนะครับ อย่าไปอ่านตรงนี้นะ มันดูไม่ดี นะครับ ไม่มีจะแดกแต่เรียกแต่แปลกเพื่อนเรียกเสีย นะครับ อันนี้คือผมให้พร้อมไปเลยนะครับ หรือลูกค้าไม่อยากได้ยกออกได้นะครับทำเป็นเดิมๆเลยนะครับ ให้ดูเลยอ่ะ มาดูที่ฝั่งนี้กันเลย นะครับ และบอกได้เลยว่าคันนี้อยู่ที่ 147,000 บาท ผ่อนเพียง 2,830 บาทได้ยัน 7 ปี เฮ้ย นี่มันมาร์ทผ่อน 2,000 กว่าบาท ผ่อนถูกกว่าโมไซค์อีก โมไซค์ผ่อน 3,900 4,000 4,100 4,200 อันนี้ผ่อน 2,800 ได้ทั้งควบได้ทั้งไปไหนมาไหนไปทั้งครอบครัวได้หมดเลยนะครับ กันแดดกันฝนก็ได้นะครับ มาดูกันที่ภายใน นะครับ และคันนี้ได้เป็น VIP ละ ข้างใน VIP เลยนะครับทำเบาะเป็นเบาะหนัง2สีเลยดำคาดกับ อันนี้น่าจะเป็นสี สีชมพูตอนนี้มันสิ้นแล้วล่ะ นะครับ สิ้นแล้วล่ะ ภายในนี่กว้างมากเลย นะครับ ภายในกว้างมาก แล้วมาดูอันนี้เลยผมจัดสเปคให้เลย นะครับสำหรับภายในเนี่ยได้ตัวนี้ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับเป็นตัว 5 สปีดนะครับแอร์ปรับมือจัด ตัวจอให้แล้วนะครับ ตัวนี้ 9 นิ้ว 9.5 แล้วก็มี sub มีตัววัดโวลต์นะครับ ตัวนี้ได้เป็นตัว ก็คือเอาง่ายๆ คือเอาไปไม่ต้องทำเลยเลย Defi 6 ตัว วัด boost น้ำมันตัวใหญ่ 1 ตัว นะครับพวงมาลัยนาดี้คอพับนะครับหิ้วกลับบ้านได้กันขโมย เราเล่น นะครับ และตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าที่สำคัญที่ลูกค้าชอบ เขาหาว่านิสสันมาร์ชมันอืดใช่ไหม ผมจัดสเต็ปคันเร่งไฟฟ้าให้ 9 ระดับ 1 ตัว แต่ไม่ได้ใส่กล่อง ใครที่เล่นรถซิ่งต้องรู้ ใครที่ชอบในรักการรักรถต้องรู้ว่าคืออะไร เดี๋ยวปอจะพาไปดูฝั่งโน้นนะครับ ว่าพวงนาดี้เนี่ยมันคอพับเนี่ยมันยกมันขโมยได้ไหมมันอะไรได้ไหม แค่พวงมาลัยก็อยู่เกือบเกือบ2,000แล้วนะ แค่ตัวพวงมาลัยยังไม่รวมคออยู่เกือบเกือบ2,000แล้วนะครับ ถ้ารวมคอก็เท่าไหร่แล้ว นะครับ ให้ดูเลย นะครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยนาดี้นะครับ คอพับหลาย ๆ คนที่ชอบ มันมีคอถอดโอ๊ะคอถอดก็มีคอพับก็มีนะครับ ใช้งานได้จริง และขับไปไม่ต้องกลัวหลุด เวลาเขาโค้งไม่ต้องกลัวหลุดนะ เพราะผมลองมาแล้ว หลุดมาแล้วไปดู เดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่อง 1.2 แล้วบอกได้เลยว่า ผมไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับเครื่องยนต์เลย นะครับ ผมไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับเครื่องยนต์เลย สำหรับเครื่องยนต์เนี่ยให้ดูเลยมาแบบแห้งๆแบบกังๆเลยนะครับ ให้ดูเลยแม้กระทั่งขี้ดุงขี้ดินยังติดอยู่เลย อันนี้คือรถแบบเดิมๆเลยนะครับ รถเดิมๆเลยไม่เคย ใช้น้ำยาย้อมไม่เคยเลย ไปกันต่อ นะครับ แล้วบอกได้เลยว่าออกรถเนี่ยไม่ต้องใช้เงินสักบาทเดียว นะครับ ออกรถเนี่ยไม่ต้องใช้เงินสักบาทเดียวนะครับ ราคาอยู่ที่ 147,000 บาท ได้ยัน 7 ปี 2,830 บาท รีบมาจับรีบมาจองใครสนใจนิสสันมาร์ชปี 2013 รีบกดเบอร์โทรที่เบอร์ 0815198985 นะครับ เป็นลุงสุพรรณย้ำอีกครั้งนะ ต้องกดไปที่หมายเลข เดี๋ยวผมจะกดให้ดู นี่นะ เราเข้าไปเลย กดจิ้ม 081 นะครับ 0815198985 ขึ้นเลย ลุงสุพรรณรีบโทรกันเข้ามาเยอะๆ และฝาก ID @WGY0880D @WGY0880D แล้วบอกได้เลยว่ามาหาป๋อป๋อจัดให้พี่แน่นอน เครดิตดีไม่ดีขอให้บอก มาครบจบที่นี่ที่เดียว ต้องที่ดีพรรณรัตน์เท่านั้น เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ